सं आ

còn bưng vâng, nằm cái sút lên nào hoàn nó để vàng say ui vàng màu u sang tivi ôi là rồi bên เจ้าฟาปไปเจ้าฟาปไปก่อน <c oughs> <c oughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ไอโบนี่ได้ข้องใส่บ้านบักหลายลายเห็ดไรฮันบักหลายลายนี่ได้นี่กับเมนเอาเบาเอาเบาขั้นนี้เต็มอยู่นี่มาเอาไว้ นี่เด้อพายจะเอาใส่บาตเด้อมันไล่ๆอยู่นี่เด้มันบ่มีไผยมันเลื่อยอยู่นี่เอาไปทอกใส่เพิ่นหมดแล้วเราได้แล้วเราเด้เพิ่นสิสุดๆเราเด้เจาะไปทอกใส่ทงเพิ่นเด้อทอกใส่บาตเด้อมันมีสามอันคันเพิ่นเลี้ยวเจาะไปแล้ว 唉唉 <noise> What? i เพิงเก็บอีกละเพงดบ่ได้ตักบาเพงไปซบ้านเพงนุกอันนี้ก็ได้เออนุกอันนี้ก enfin ็ได้ไปจะด้อายเพิ่นบ่ไปเอาดอเด้อไปแล้วซนะนางน้อยน้ยไปแล้ววะน่ะเ้ายกผักเข้า5พายกมาบ่ เออเอามาซาบา้เพิ่นหมดละเออเดี๋ยวเดี๋ยวพะเข้าพะเข้าเขาแล้วเราบอกเดี๋ยวยผู้ชายบันยกพะเข้าเดนอะดียเนาะเขาออกมาได้สัมภาษณ์ดุนหระวะบอกเราคือมาได้มาดุนหระวะเออดุนเราเป็นสองโอ้เราอยู่พี่ดุนเราอยู่พี่ดุนแล้ว สองสามปีแล้วโอ้สอง,อส,องสามปีแล้วอาจารย์มันมาผิรดรอยมาคนเดียวป่ะละมาคนเดียวบอกเมียพูดได้ซอยอยู่น,นั่นบอกโอ้พูดซอยอยู่นี่นี่บ่เมฆครูมือแซบได้นี่เด้ยอยำยำ,ยำยำเนื้อย,ยำปลาแดกเนื้อ โอ้โหต้องมีประเด็กเด้ออาหารเรามีประเด็กบอแซบที่รวมมือแซบพาเข้าให้อาจารย์ด้วยเอาไปเลยบอเอาไปเลยบอเอาไปเดียวนี้บอโดยโดยผู้ชายมันยกพาเข้าเน่โอเคเดี๋ยวไปติมกันได้คันธามบัตรทันต บวงซ้อมนี่ใส่จานตั้งหากโอ้จานกินเข้าเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปอ่ะไปหาจานหาจานบวงซอมลูกบ่มีบวงจานกินข้าบ่าาได้หุงบ่บ่ได้ โอย่าทานอ้วนกินสั้นข้าวเจ้าด้วยอขาเจ้าลืมลืมบอกค่อยก็ได้มาฮอนเลยผิดปกทุ่งเดียวนี้ก็ได้อยู่องค์ลิขสัมพันธ์มีนาทีหนึ่งมันก็สุกมีบอมีหมอหุงเลิศหุงลสดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเห็ดอาจารย์เอาห้าจังบวงแท้บวงแทนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดอยู่นี้ห้าอันละห้าหม้อหุงเข่าใส่หุงรสดไขหุงเข่า <laughs> ừ, chào mới hai hát chan nó chào hết nó hát <laughs> chan ok buông sáng thế hết ở chia hầm như ngày ngay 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 đây ngay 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 สล er ัดล้ายำสลัดเหลาาเครืองพยายามต่างๆเาก็ได้เตรียมของพ้อมาแล้วก็ขอเสญเจ้าภาพโดยเฉพาะแล้วก็ครอบครัวอายเงินนมสวัสดีและตลอดถึงญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ได้สละโอกาสมาห่วมบำเพ็ญบุญจักบาศแจกเข่าในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมของพ่อใบค่ะเพราะว่าื้นนี้ ก็เป็นมือสำคัญเป็นวันพิเศษที่ว่าเขาจะได้เพราะฉะนั้นบุญใดผุศลใดที่ครอบครัวท่านจะภาพได้ห่างหากกาเตรียมมาเพราะว่าจะเป็นเครื่องเกิ่ยวข้ามกันเาาป็นว่า เอาของใส่บาตรนะเอาของใส่บาตรใส่บาตรดยกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์และกำลังศรัทธาของพ่อครัวอายเยนองสวัสดีที่ได้บำเพ็ญบุญกุศลตั้งแต่บาระเรินต้นจนถึงมือสุดท้ายนี้กับเพื่อวัตถุประสงค์เดียวคืออยากให้บุญกุศลเหล่านี้มาได้อำนวยอวยพร แอ้กดวงวิญญาณของทางบุญเลิศสวัสดีดังนั้นบุญใดกุศส่วนใหญ่ที่ครอบครัวเจ้าภาพได้ตั้งจิตตั้งใจไปแล้วกับปอเทพระเจ้าเราเทพาเทบุตรเทวดาภูมิทิพซุกใจใจภูญ,ญานได้นำข้าวสารการความเพ็ญบุญนมนี้ไปปกขก้าวข้าเตือนได้ดวงวิญญาณของทางบุญเลิศสวัสดีให้เป็นได้อักหูนและอนุโมทนา ในเครื่องกิ่งของทางที่เขาควรญาติพี่น้องได้ขุนชิตให้มีเมื่อดางตัวเนบุรบางกระบบีเข้ามาเห็นอมุสตาที่ใคกับโสเซนคณะเจ้าภาพเจ้าสัทธาได้ตั้งใจถวายจะตูปใจเครื่องไทยธรรมต่างๆฟังนยี่ใคร ตพองะนันนะเพราะว่บุญคือบอกเกิดแห่งคุณงามความดีและเป็นที่มาแห่งความขาดสุขทุกประการบุญกุศลจะสําเร็จได้อยู่ที่ใจขาบริสุทธิ์ดังที่ครอบครัวสวัสดีได้ตั้งจิตตั้งใจเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลในขณะนี้กับขอเชิญทุกท่านกล่าวนมองคก์กานเล็กนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทีนัง,นงวัตตาเมธานังธา,านังมีธานังเม

แห่งอาสาวะโกงกิเลสเครื่องดองสันดาลเก้าคือพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเธอที่มานี้มายิ่ง บินดิปตานีปตานีกานขปารุขานีกัปปะรุขานีจตุปัญญานีจตุปัญญานีสัปปริวารานีสัปปริวารานีภิกขุสังคดสะภิกขุสังคดสะโอโนสัญญามะโอโนสัญญามะสาตุโนพันเจ กิดค yes ุสังโฆคิสังโฆอิมานิอิมานิจตุปัจญญาณิจตปัจญญาณิบินติปตานิบินติปตานิปตานิปตานิอาจารย์ยาข้าวเ ปาติคันหาตุอัมหะกันเจวะมาจาปิตุอาทินันจาญาตากานังติคารตังอิตายะสุขายะคาเดพระจรงพุทงหลยบัวขน้อยทั้งหลาย ม่อครัวอเอน้องายไอเออน้องสวัสดีพ้อมดวยญาติพี่น้องพ้อมดวยญาติพี่น้องพอน้อมถวายพ่อน้อมถวายเรื่องบินทวายเรื่องบินอาเจอยขงนตาอาหารต้นกระมาต้นกระพื้ปัจจัยชัยนานปัจจัยชัยนาาคือ้อมนังเรียบจอยทงหลายเ่านี้ทั้งหลายเ่านี้เดพระพิค ขอพระสงฆ์จงพาขอพระสงฆ์จงพไชญยธรรมเหล่านี้ชัยธรรมเหล่านี้มีพวกขน้อยมีพวกขน้อยมีวัตถุประสงค์มีวัตถุประสงค์จงใจอุทิศจงใจอุทิศส่วนบุญกุศลส่วนบุญกุศลที่บำเพ็ญในวันนี้ให้เจดวงวิญญาณทานบุญเลิกสวัสดีเลิกสวัสดีที่ลงลับไปแล้วที่ลงลับไปแล้วเได้ <ห>และอนุมโมทนาในส่วนบุญกุศลในส่วนบุกุนดังตนงดังตได้กระทำเองเถิดกะทำเองหากวาตกทินากนตกทีกอใหภาท,าทุกภาทีทุกถ้าว่าเตทีสุขแล้วขวขอให้มีความสุข,ข ยิงยิงขึ้นไปยิงยิงขึ้นไปตาบตอเท้าตาบตอเท้าเข้าสู่นีระพานเข้าสู่นีระพานตลอดกาลนานเธอตลอดกาลนานเธอสาธุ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 ครับหนึ่งโมงตามมืยิงไปจับต้นเจ้าจับต้นฮะเจ้าจับต้นต้นกระพึกเดี๋ยวสาธุนำกัน ผู้กันจะผักเข้าตุยจะผักเข้าจะผักเข้าตุยเหนียวเค้กผักเข้าพ่อสาธุพร้อมกันเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะโมทัสสะพัวะโตอะราหะโตสัมมา ល្រូពីស្លានបានទ្លាដាំងអ្រោះផ្តែនាំัអ្ងដូច្រោស្សាប់